เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลชี้ว่าการขาย หลุยส์ ดีอาซ ให้กับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถือเป็นข้อตกลงที่ดีสำหรับสโมสรแล้วหงส์แดง ได้เงิน หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ในการปล่อยสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยไปให้กับเสือใต้ หลังอยู่กับสโมสรมา สาม ปีครึ่งช่วยทีมเป็นแชมป์ ห้า รายการลงสนามรวม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เกมทำไป สี่สิบเอ็ด ประตู แม้แฟนบอลจะได้เฮฮากันหลังการมาของโฟเรียน เวียร์ตซ์ว่าจะเป็นความหวังใหม่ แต่ผลงานกับสโมสร ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันจนเริ่มมีกระแสพูดถึงการเสียดีอาซที่ส่งผลต่อเกม รุกของสโมสรอย่างไรก็ตามทางคาราเกอร์มองว่าการขายดีอาซ ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีแม้ว่าตอนนี้สโมสร ยังไม่มีใครที่เล่นในระดับเดียวกันได้เลย ผมคิดว่าบอร์ดบริหารของสโมสรจะแบบว่า อาร์เน่อ สล็อต คุณเป็นหัวหน้าโค้ช อาร์เน่อ สล็อตอาจจะต้องการเก็บเขาไว้ก็ได้ คาราเกอร์ กล่าวในรายการ The Overlap ดแต่พวกเขาดูเรื่องนี้แล้ว